คิม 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 โยมประเคนเครื่องไทยธรรมประเคนดอกไม้ไปด้วยนะ ทางศิวกรเป็นเจ้าภาพทำบุญเพื่อเป็นการเบิก นะโยมนะคิมมา มีซื้อดิ
มีสื่อสองคน
มีซื้อมันถวายยากนะ มีซื้อสอง
ครับหลวงพ่อวัดบรีกับพ่อสวัสดิ์สองคนครับที่เหลือพระกันเลย
ไปเข้าหน้า แล้วก็ค่อยให้โยมมาถวาย ให้โยมวันสิริ อาจารย์เจิมบ่เป็นบ่อาจารย์เจิมไม่เชื่อ โยมเดี๋ยวนะ โยมวันสิริโยมวันสิริโยมวันสิริ วันสิริมานี่มานี่มานี่ นอนนั้นมาคิมนอนมาคิมถวาย สลับกัน อันนี้ถวายรูปที่หนึ่งนะรูปที่หนึ่งที่นั่งอยู่นะ
ที่หนึ่งข้างในเลยนะคะ
ข้างในเลย ตรงนู้นตรงนู้น อาชีวกรไอ้ซุกถวายองค์ที่สามให้หน่อย องค์ที่สามเนี่ยองค์ที่สาม เรื่องแค่นี้อ่ะ โยมเขียนองค์นี้ กับองค์ที่สองด้วย ที่เหลือจะถวายพระ หัวหน้า มาเนี่ย จะเรียกหัวหน้าปะ เรียกอะไร ไม่ใช่เรียกอะไรเรียกใน องค์ที่สี่องค์ที่สององค์ที่สอง องค์ที่สององค์ที่ สาธุนะ คุณโยมทุกท่านเพื่อคณะสงฆ์ได้ เจริญพุทธมนต์และก็ได้ บังสุกุลอุทิศส่วนกุศลเป็นที่เรียบร้อยแล้วถือว่าเป็นการเปิด โครงการพัฒนาวัดภาวนาพิรตาราม โดยการเริ่มต้นที่การตั้งเครื่องสักการะบูชาเพื่อเป็นการเบิกการบูรณะอุโบสถและพัฒนาอุโบสถและจากนั้นก็จะเข้าไปสู่เฟสของการ พัฒนาหมู่กุฏิรวมถึงแลนด์สเคปต่างๆต่อไปนะก็เป็นมงคลแล้วได้อุทิศส่วนกุศลแล้วก็ขอทุกท่านได้กรวดน้ำ รับพรต่อไป
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปาจันโท ปัณณะระโสยะถามะณิโชติ ระโสยะถา โย วิวัช
เรียบร้อยนะ
ตุสัพพะโร
ที่เลยไปไม่กวดเอง
โค วินัสสตุมาเต วันตรายโย สุขีเต ยัญจะโค ทักขินาเทนาสังฆังสุปฏิทิตาทีคราตังหิตายาสถานโสอุปกาปติโสยาติธรรมโมจะยังนิทัสสิโตเปตานะพุทธาจักตาอุลาดาปลัญญภิกขุนมนุปเทนังตุมเหหิปุญญังปัสสุตังอนาปกันติ อายุวัฏโกธนวัตโกสิริวัตโกยสวัตโกพลวัตโกวันวัตโกสุขวัตโกโหตุสัพพตาทุกขโลกภยาเวราโสกาสัตจุปัตตวาอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุตเตจะสาชยสิทธิธนังลาภังโสทิภายังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโพคังวุเทจยสวาสตวาสาจะอายุจะเชียวเสถีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสติภวัน ตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเต
เดี๋ยวผมเชิญเจ้าโยมไหมกราบลาพระก่อนนะ กราบลาพระแล้วก็เจ้าว่าจะได้ปลงพระ ให้ท่านก่อนเราจะรับจากนั้นพระสงฆ์ท่านจะได้สักการะเจ้าว่าจะได้สักการะพระประธานแล้วก็ออกไปประเคนพระทหารเพล แล้วก็ เดี๋ยวก่อนกราบลาพระถวายข้าวเพลก่อนเนาะ เจ้าหน้าที่ได้เตรียมข้าวพระพุทธข้าวพระประธานก่อนเด้อ ตั้งนะโมพร้อมกันนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมัง สุปะพยัญชนะสัมปันนัง สาลีนัง โภชนัง อุทกังวรัง พุทธัสสะ ปูเชมิ อิมานิ มะยังภันเต ภัตตานิ สัปปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิ สัปปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ภัตตาหาร พร้อมด้วยบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์ จงรับ ภัตตาหาร พร้อมด้วยบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย และขออุทิศส่วนกุศล แก่บรมชน อดีตเจ้าอาวาส วัดภาวนาภิรตาราม ผู้มีบุญคุณทั้งหลายของข้าพเจ้า ได้โปรดอนุโมทนา เจ้ากรรมนายเวร พระภูมิเจ้าที่ เทวดาทั้งหลาย ได้โปรดอนุโมทนา ให้เป็นคุณความดี ของท่านทั้งหลาย ยิ่งยิ่งขึ้นไปด้วยเถิด สาธุ กราบพระ อรหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ เมื่อกี้หลวงพ่อได้ถ่ายรูปกับหลวงพ่อหรือเปล่า ได้ถ่ายรูปกับหลวงพ่อมาไหม ไม่ได้ มาแล้วเอารูปของหน้าพระนะไปถ่ายรูปกับหลวงพ่อจะได้คุยด้วย นะ พวกเราก็มานั่งตรงนี้นะออกถ่ายรูปพระ จะได้ดูแล บูรณะอุโบสถนะฮะทั้งหมด แล้วก็ ยังมีงานอ้อเชิญ เรานะให้มีโอกาสได้อีกครั้งหนึ่ง ในที่ท่านบริษัท เดี๋ยวท่านเจ้าวัด คุณจะนั่งก่อนนะ ยันโตโพธิยามุเลสักยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิชโยโหติชยาสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโภคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปะโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปาภาตังสุติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุเยสังพระมจาริสุปทาคินังกายกัมมังวาจากัมมังปทาคินังปทาคินังมโนกัมมังปณิทิเตปทาคินาปทาคินานิกตวานพันตเถปทาคิเน พุทธา วลาปตาปัจเจกานันจะยังพลังอลานตานันจะเตเจนะรักขังบันทามิสัพพโส ถ่ายรูปนะถ่ายรูปให้ ท่านเจ้าวัด ตอนนี้ เจ้าวัด
นั่งก่อนนั่ง นั่ง ว่างๆอะไรนะนั่ง
สถานที่
นั่ง
การสภาเจ้าว่า โยม มา ถ่ายรูปก่อน
ได้เตรียมรูปสวยๆ
ถ่ายรูปก่อน
เอามา
หน้าหลหน้าหลบเลยหน้าถอยหลังเลยนะ
ได้
เดี๋ยวหน้าถอยหลัง จากโลกไป ครับกล้องครับ วางเลยธรรมดา เอาอย่างนี้เลย ครับผมก็ครับ
เอาโยมที่หลังเข้ามาที่หลังเข้ามา
ที่มาบริษัทจะถ่ายครับอันนี้เป็นทนายนะ
เอาที่หลังมามามาพร้อมกันหมดเลย มา จะได้รูปเหมือนกัน มาเลยมาหมดเลยมาหมดเลย มา มานั่งหมดเลยเข้ามาเข้ามา เข้ามา
บริษัทยังมีสองช่อง เฟซบุ๊ก
เข้าไปเดี๋ยวจะถ่ายให้
ตอนนี้ครับตอนนี้เดี๋ยวมานี้เลยครับเปลี่ยนทางนี้ครับตอนนี้
พโยมสรี
ใครที่จะนั่งยองๆอะไรกันนะ
ตอนนี้เป็นเรื่อง
ใครที่ออก
ไม่อยู่อ่ะ รู้มี ทางแม่ฝึกวิธีในโบสถ์
อย่างนี้งวดนี้ว่าจะซื้อตามนี้ตัว190 50 52ตัวนี้ซื้อไม่ได้ เป็นแนว